ยายจอย ฝึกให้กันให้มันได้เด้อ มาแตะไกลปานนี้ <laughs> ไกลส่ำใดบุ ฝึกให้มันกันให้มันได้เบื้องต้นเบื้องต้น
บ่ไกลสัญญามื้อนี้ยามมื้อวานนี่เว้ย
ไผ
มื้อวานเราก็อยู่เชียงใหม่เลย ที่นี่วัน
โอ้ไอ้หยัง
ที่นี่เราอยู่กับแอนค่ะพี่แอน
แอนบ่แอนบ่นั่น <laughs> ผู้นั้นก็ เป็นแล้วเนาะ ผู้ใดฝึกให้วะ เจ้าติ โอ้ นี่ลูก <laughs> ดีแล้วล่ะดีแล้ว
อาจารย์นั่นล่ะเว้า
โอ้ ข้อยฝึกให้ข้อยสิสูนก่อนวะ <laughs> นั่นเข้าใจหลาย <laughs> ต้องเอาผู้คือเจ้านั่นแหละ <laughs> ฝึกไปนั่นแหละ บ่มีเครื่องอยู่ต้องหาเครื่องอยู่ทรงฌานเป็นเครื่องอยู่ ถ้าสิเว้าให้ว่างว่างทีเดียวเลยมันก็ว่างบ่ได้แล้วเนาะ ว่างขาดออกเลยบ่ต้อง มีอดีตบ่ต้องมีอนาคตเลยจบเลยในปัจจุบันนี่ เห็นอีหยังก็แค่บ่คิดหูได้ยินเรื่องใดก็แค่บ่คิด ถ้าบ่คิดบ่ปรุงบ่แต่งในเรื่องนั้นเรื่องนี้ในความอยากให้มันเป็นไปได้ดังใจมันก็จบเท่านั้นแหละ ตามธรรมดาความคิดเกิดขึ้นได้อยู่เสมอนั่นแหละเพียงแต่ว่าอย่าเป็นไปในสิ่งที่คิดแล้วก็อย่าพยายามทำให้มันเป็นไปตามสิ่งที่คิดถ้าบ่เป็นไปตามมันก็เกิดอารมณ์ความรู้สึกอยากให้เป็นนั่นเอง ดับตัวนี้แหละว่ามันดับอิหยังมากมายดอกนา บ่ได้เกี่ยวกับการรู้เห็นสวรรค์นรกหรือระลึกชาติอดีตหรือ อนาคต อัตตาอนาคตสังสยงสยานอิหยังพอส่ำนั้นแหละ แต่ฮู้ปานนั้นแล้วคือบ่ดับเจ้าของโลดเนาะ ฮู้ว่าสิได้ไปเกิดเป็นนั่นเป็นนั่นอยู่ ฮู้ว่าสิได้เป็นจั่งซั้นจั่งซั้นอยู่ ฮู้แล้วก็ยังฮู้ไปเกิดเป็นทุกข์คือเก่าอยู่มันสิไป ฮู้หามันหยังภาษาจั่งซั้นเนาะ <laughs> คือว่านั่นแหละพวก ยังรู้วะ มันสิยังรู้อีหยังยังรู้แล้วแต่ของยังทุกข์ยังแล่นหาเงินเข้าหม้อเข้าหม้ออยู่ พวกยังรู้ ทั้งหลายแหละที่ เขาก็บ่ได้อ้างตนดอกอาจจะเป็นคำเล่าลือมาเนาะแต่ว่าก็เลยเกิดกลายเป็นผู้ยังรู้ขึ้นมาโดยอัตโนมัติก็ได้ แต่ว่ายังรู้อีหลีคือบ่รู้ว่ากูสิตรัสรู้แบบใดกูสิ บรรลุนิพพานมื้อใดขณะใดหรือด้วยวิธีใด บ่แม่นยังรู้ชะตาชีวิตผู้นี้สิเป็นจั่งซี้ให้เจ้าแก้แบบนี้ อดีตเจ้าเฮ็ดมาแบบนี้เจ้าเลยมีชะตาชีวิตแบบนี้ให้เจ้าแก้แบบนี้เด้อไปทำบุญอยู่หั่นเด้อเนี่ยหนีบ่พ้นว่าไปทำบุญคือเก่าอยู่ ไปทำบุญอยู่หั่นเด้อแบบนั้นเด้อคือว่าดับ แบบนี้เป็นนิพพานโลดเนาะ ดับสัญญาเวทนาแบบนี้เด้อนี่นั่นก็เป็นนิพพานแล้วโลดคือบ่วางซี่โลด นั่นแหละ หลายๆ คนที่เรียกว่าไปเอาความฝัน ไปเอาความฝันมาปรุงแต่งให้มันเป็นอนาคต แล้วเข้าใจว่าความฝันมันเป็นของจริง มันบ่ต่างจากฝันดอก ในจั่งซั้น นั่นแหละ จั่งว่า <coughs> คนส่วนมากบ่ค่อยอยู่ในปัจจุบัน อยู่ในอดีตกับอนาคต แต่ว่าบ่ลงในปัจจุบัน สตมเวนี่ สตมเวชายเตนี่ <coughs> ความจริงได้ชนะทุกสิ่งทุกอย่าง ความจริงในปัจจุบันนี่แหละ เป็นจั่งซั้น <coughs> ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องอาศัยความจริงในปัจจุบันนั่นแหละ จะไปอาศัยความจำในอดีต คำว่าจำในอดีต บางอย่างมันบ่แม่นเกิดขึ้นจริง จำในอดีต อดีตแห่งความฝัน ความฝันนี่ หาข้อมูลในความจริงนี่ยากอยู่เด้ แต่ก็บ่ค่อยจริงดอกความฝัน แล้วคนทั้งหลายไปหาความฝันในอดีต เมื่อคืนนี่เจ้านอนตื่นขึ้นมา เจ้าก็เอาความฝันนี่มาเว้านี่ ให้มันเป็นอนาคต นั่นแหละเอิ้นว่าความฝันในอดีต บ่ต่างกันดอกกับสิ่งต่างๆ ที่ว่าผ่านมาระลึกช่วงระลึกชาติ ระลึกได้แล้ว ก็คือมาเกิดอยู่ซั่น คือบ่ดับไปโลด <laughs> หรือรู้ชะตาฟ้าดินจั่งซี้ ไร้สาระเหลวไหล บ่ได้อยู่ในความจริงเลย บ่อยู่ในปัจจุบันเลย พระพุทธเจ้าเฮาเพิ่นสอนลงปัจจุบันเด้ ปัจจุบันอันใดที่มีทำประโยชน์กับโลกได้ โดยบ่ต้องหวังประโยชน์จากใดๆ ทั้งสิ้น เพราะว่าทั้งบุคคลและสัตว์นี่เพิ่นมาเน้นตัวนี้ <coughs> อิหยังสิไปสู่ เมตตาพรหมวิหารเป็นเครื่องคุ้มครองโลก คุ้มครองคนนั่นแหละ คำว่าโลกก็คือตัณหาของคนนั่นแหละ ตัณหาต่างๆ นานา แต่เฮาอาศัยอัปปมัญญา เมตตาพรหมวิหารสี่ เมตตากรุณา เมตตาเหลือตนกัน เหลือตนเจ้าของเอง เสมอกันกับเหลือตนผู้อื่น ลองเบิ่งดูนะ มันสิไปกล้าฆ่าไผวะ กล้าไปเบียดเบียน กล้าไปลักไผอยู่บ่ นี่เอิ้นเมตตาก็เมตตาตน เมตตาตนเป็นแล้ว รู้จักว่าเจ้าของเองก็บ่อยากเจ็บ บ่อยากปวด บ่อยากป่วย บ่อยากถูกลัก บ่อยากถูกตีถูกฆ่า บ่อยากถูกมอมเมา จั่งซี้ ผู้อื่นก็คือกันนั่นแหละ นี่ก็ให้มันแผ่ออกไปสู่ความกรุณา คือการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อย่างน้อยเฮาก็แนะนำให้ทาง และให้เห็นความจริงในปัจจุบัน มุทิตา อย่าอิจฉาริษยากันเถาะ ผู้ใดเฮ็ดอิหยังได้ดีก็ส่งเสริมและสนับสนุนให้กำลังใจซึ่งกันและกันในทางที่เป็นสัมมาทิฏฐิ ของบางอย่างที่ดื้อรั้งยั้งบ่อยู่จั่งซี้ คืออุเบกขานั่นเอง อุเบกขาคือความวางจิตเป็นกลาง เป็นความบริสุทธิ์ บ่แม่นเฉยเด้อุเบกขา คนละอย่างกันเด้ อุเปขานิยธรรมเนี่ยอุเปกขะสิ่งที่อุบัติขึ้นนั้นแล้วเราควรที่จะวางจิตอย่างไรเราควรที่จะวางจิตเป็นกลางต่างหากเด้ เป็นกลางนี่คือว่าเขาคุณเขาพี่บ่มีที่รักบ่มีที่เกลียดเด้คำว่าเป็นกลางนี่คำว่าอุเบกขาแปลว่าจังซี่เด้ บ่แม่นเฉยๆอุเบกขากับสิ่งที่เขามากระทบได้ ในนินทาในสรรเสริญ ในได้มาในเสียไปในเกิดในดับ <coughs> ในยศในเสื่อมยศนั่นเองเนี่ย อุเปกขานิยธรรมเนี่ยอยู่ในตัวนี้ต่างหาก สมควรที่จัดการวางจิตเป็นกลางได้แบบใด บ่แม่นเฉยผู้ใดสิเป็นสิตายก็เฉยมันบ่แม่นแบบนั้นเด้ แต่ว่านี่มันเป็นปัญญาเด้อุเบกขาตัวนี้อุเปขาเด้อุเปขะเด้ บ่แม่นบอใบไม้เด้ <coughs> นั่นแหละ ความสิวางจิตเป็นกลางโดยความเสมอภาคทั้งบุคคลและสัตว์ทั้งเรื่องราวต่างๆบ่มีที่รักบ่มีที่เกลียดมันก็วางได้ทั้งตัว มันจะเป็นอัตโนมัติของมันเองดอก นั่นแหละ ที่พระพุทธเจ้าเพิ่นใส่ธรรมอันใดในการ แสดงธรรมก็คือสิ่งที่เฮาเรียกว่า อัปปมัญญาพรหมวิหารนั่นแหละเพิ่นใส่ตัวนี้ต่างหากในการแสดงธรรม เพิ่นไป เข้าพบพ้อกับพระราชาองค์ใดก็สร้างเพิ่นบ่ได้มีความหวาดระแวงอีหยังเด้ เพิ่นบ่มีความหวาดระแวงว่าไผสิมาตีมาฆ่าทำลายหยังเพราะว่าเพิ่น เมตตาตนพระแห้งแล้วจบในตนแล้ว บ่มีผู้ใดอยาก ถูกทำลายดอก เพิ่นก็เบิ่งตัวเพิ่นเองนั่นแหละ ตัวเพิ่นเองก็ยังบ่อยากถูกทำลายบ่อยากถูกลักบ่อยากถูกตีถูกฆ่าถูกด่าถูกกล่าวตู่หยังและต่างๆนานา เพิ่นก็เลยเข้าสู่พวกมหากษัตริย์ราชาต่างๆโดยบ่ได้มี เครื่องป้องกันอีหยังเลยโดยอาวุธ บ่ได้มีอารักขาเด้ไปเฉพาะลำพังพระองค์เดียวนั่น เพราะว่าเพิ่นทรงพระวิหาร อันนี้เป็นแค่คำว่าทรงพรหมวิหารถ้าบ่ใส่หลักการนี้มาเว้าก็บ่ฮู้จักสิเอาหยังเว้า ที่จริงเพิ่นวางเบิดแล้วล่ะ เมื่อพระองค์ถึงความหลุดพ้นแล้วเห็นจริงดังนั้นแล้วก็เลยอยากให้ผู้อื่นถึงหม่องนี้ได้คือกันนี่นะ เนี่ยเป็นความอัศจรรย์เนาะล่ะ แทนที่สิไปถ้าเจ้าของซะมันแล้วไปซะคนเว้ายาก แต่ว่าเพิ่นคือพยายามที่สิ สั่งสอนแสดงสิ่งเหล่านี้จนเท่าปัจจุบันทุกวันนี้แหละ นั่นแหละ <coughs> นี่คือธรรมที่เพิ่นเป็นมรดก พวกเฮามา ผู้ใดเฮ็ดนำนี่ก็สบายเท่านั้นแหละผู้ใดบ่เฮ็ดนำนี่ก็ยากนั่นแหละไปเกิดใหม่อยู่พอส่ำนั้นแหละ <laughs> แต่คนบ่ค่อยเชื่อเรื่องเกิดใหม่ ถ้าถามเรื่องเมื่อวานนี่มีบ่คันมีอยู่มันผ่านมาแล้ว ถามมื้อนี้มีบ่มีถ้าถามว่ามื้ออื่นมีบ่มีแต่ว่าพากูไปเบิ่งมื้ออื่นแน่นะนี่มันมีอยู่บ่พากูไปเบิ่งแน่นะ เอ้าก็มาทันฮอดเนาะ <laughs> ก็ว่าต่างกันดอกคำว่าอดีตชาติกับปัจจุบันชาติหรืออนาคตชาติ คือเขาถามนั่นแหละถ้าว่าศาสนามีพากูไปเบิ่งเอากูบ่เอาไกลเด้อกูเอามื้ออื่นนี่วะพากูไปเบิ่งมื้ออื่นลองดูวะเนาะ ง่ายบ่ พากูไปเบิ่งมื้ออื่นนี่นะกูบ่เอาชาติหน้าดอกหน้ามื้ออื่นมีอยู่บ่พวกเจ้าว่ามีบ่ซั่น แน่ บ่ต้องไปเอาไกลปานนั้นนี่เอาใกล้ๆนี่ <laughs> แต่มื้ออื่นมีศาสนามันก็มีตัว คือ ในมื้อนี้ ในขณะเฮาคิดเรื่องราวต่างๆไว้แล้ว มื้ออื่นนี่สิไปหาบักอันนั้นกันนะสิพากันไปเบิ่งงานนั่นไปเบิ่งงานนี่หรือไปทำมาหากินบางหันหม้องนี้ไปตึกแหหันไปตึกแหนี่กันนะนี่มื้ออื่นมานี่ ถ้ามันบ่ตายมันก็ไปหาบักนั่นแหละปะเฮาไปเบิ่งหนองนั่นไปห้วยนั่นเนาะเฮาพวกไปหาปลา พวกไปหางานคือกันปะเฮาไปติดต่องานหันเนาะเฮาแน่แต่มันบ่ตายมันก็ไปจังซั่นแหละถ้ามันตายเด้เอา จิต มันก็ไปเท่านี้แหละมันไปไปแล้วรู้จักบ่ล่ะนี่มันไปไปแล้วมันไปเกิดไปแล้วนั่น นี่แหละจังว่าอย่าไปเว้าไกลฮอดศาสนานะเว้ามื้ออื่นนี่ พากูไปเบิ่งดูมื้ออื่นนี่ <laughs> ทุกคนน้อมเข้ามาหาเจ้าของมึงดูจริงหรือบ่จริง คือเฮาสิเฮ็ดหยังในมื้ออื่นเฮาคิดไว้ตั้งยามมื้อแลงพี้ล่ะ หรือว่าได้คิดไว้ตั้งแต่มื้อ พุ่นตะเบิดมื้อพุ่นล่ะวางแผนโครงการรูป เขียนแผนผังไว้ในใจเจ้าของว่าสิไปจังซั่นจังซั่นจังซั่นไว้ นั่นแหละถ้าบ่ตายมันก็ไปตามที่เจ้าของเขียนไว้วาดไว้ในใจของเจ้าของเองนี่นั่นคืออดีตแล้วก็ไปเป็นอนาคตนั่นคือศาสตร์ที่แล้ว ไปสิไปหาศาสตร์หน้าเด่น ไปจังซั่น ถ้าบ่ตายก็ไปตามที่เจ้าของคิดไว้แม่นบ่ล่ะ ถ้าตายก็ไปคือกันแต่ว่ามีอำนาจอันนึงที่พวกเฮาบ่เข้าใจอำนาจแห่งโลภแห่งโกรธแห่งหลงต่างหากล่ะโตสิไปแบ่งภพแบ่งภูมิแบ่งภาคออกมาว่าสิไปตกสู่ในภพใดต่างหากเพิ่นจึงว่ากามภพมั่งรูปภพมั่งอรูปภพมั่งนั่นน่ะ นี่หม่องมันสิแบ่งไปเป็นไปตามอารมณ์ความรู้สึก ไปด้วยความโลภไปด้วยความโกรธไปด้วยความหลงไปด้วยความโกรธไปแบบใด ศูนย์ไปหาอาวุธมาไว้ตั้งแต่ว่าอันนี้ เนาะเอาปืนเอาดาบมาไว้แล้วนี่มึงกูจะเอามึงคักๆมึงไปหน้าบางนี่เนาะกูสิไปจอบมึงอยู่หั่นเนาะ ศูนย์หึบๆอยู่ในใจเจ้าของ คิดไว้แล้วสิไปปาดคอเขาฟันหัวเขากูสิซับนิ้วมือมึงมุนๆเนาะเนี่ยคิดไว้จังซี่โกรธเด้นั่น ถ้ามันบ่ตายเด้มื้ออื่นมันก็ไปฆ่าบักนั่นคือว่าแต่ว่าสิฆ่าได้บ่ได้อีกเรื่องนึง นะ แต่ว่าถ้ามันตายเด้อารมณ์นี่เด้ นิรยคติภพลงสู่นรกเลยนี่ตัวนี้ต่างหากโทไปบัดนี้ พวกไปหากินเด้ ก็คิดไว้สิไปตึกแหไปหาปลาห้วยนั่นหนองนี่ คุยกันมื้ออื่นไปส่วนกันกับบักนั่นไปพุ่นดอกเฮา นะถ้ามันตายเด้ พูนมันก็ไปพุ่นคือกัน ไปตามที่ว่าห้วยหนองที่พาคุยกันไว้นั่นแหละ ถ้าบักนี้มันเป็นผู้คิดไว้มันไปตายมันก็ไปหลงอยู่ในตัวนั่นแหละอยู่น้ำริมห้วยริมหนองนั่นแหละ พอสิเอาปลามันก็บ่อนบักใหญ่ให้เห็นจังซี่โอ้โหมันก็เข้าไปในไข่ปลาซ้ำก็บ่รู้นะ นั่นเรียกว่านี่มันเป็นจังซี่ชาติหน้านั่นน่ะ มันสิไกลกันอิหยังกับคำว่ามื้ออื่นก็อันเดียวกันนั่นแหละ <laughs> ไปด้วยความโลภความโกรธและความหลงแบ่งออกไป บัดผู้ไปดีเด้ บัดนี้ ยายคำใดนี่ มื้ออื่นโอ้สิเอาอันขนมนั่นน้ำนั่นอันนั้น ไปจังหันดอกกู เห็นบ่ จิตนี่เป็นจิตดีได้บัดนี้เห็นบ่ล่ะ ทานเด้นี่ นึกถึงทานเด้นี่เสือกตายซ้ำกลางคืนเนาะ มันไปวาบอยู่สวรรค์พุ่นเด้บัดนี้นี่มันไปหั่นเด้เป็นกามภพอยู่หั่ง เป็นสวรรค์จักว่าล่ะไปสวรรค์นี่ไปแบบนี้ บัดนี้คนที่นอนระลึกนึกถึงภาพพระเด้ ทรงเด้บัดนี้ทรงฌานนะ นึกถึงภาพพระพุทธเจ้านี่ใสสว่างอยู่นั่น คอยนึกไปนึกไปเคลิ้มหลับไปเสือกตายซ้ำ มันไปอุบัติขึ้นพุ่นเลยเด้วุบขึ้นพุ่นเลยเด้พรหมพุ่นนี่มันบ่มีกังวลจักว่าล่ะ พวกท่านยังมีกังวลอยู่แต่ว่าเป็นกังวลดี คือว่ากูสิไปซื้อเอานั่นร้านนั่นร้านนี้มาใส่บาตรเนาะ แต่งของนั่นโอ้เอานมเนาะจักสองกล่องจังซี่เนาะเนี่ย กังวลอยู่แต่ว่าเป็นจิตดีอยากว่าล่ะ มันเลยมาสวรรค์ ทางคนก็สวดมนต์ไปสวดมนต์ไปนี่ อิติปิโสภควาหลงแน่นั่นแน่ได้แน่นั่นแน่เนี่ยมันก็ไปวืบขึ้นเลย วืบจุพุ่นน่ะสวรรค์คือกันสวรรค์ใด เขาจะว่าเป็นกลางๆไว้ว่าสัญญามาเนาะ ก็สวรรค์นั่นแหละ มันเป็นจังไดล่ะสวดมนต์ตะพื้ตะพื้อพวกนั้น <laughs> แม่นบ่รู้ความหมายก็สร้างเอามันไปหั่นก็เอาไปหยังมันหังรู้เอาเองดอกบ่มันตายไปแล้วนั่นน่ะ คือผีมันมาขอบุญอยู่นี่แหละ คนตายอยู่ในบ้านออกมาหาเฮาเนาะ เอาสูมาหยัง พระสูบ่มีบ่อยู่หั่น <laughs> มีอยู่มันหนักกว่าผมเอา ตะกี้สูเขาบ่เฮ็ดเอาถ้าว่ามันหนักตะกี้บ่รู้เห็นบ่ตายแล้วรู้เบิ่งดูนั่นน่ะก็เลยว่าคนส่วนมากสิคิดได้เมื่อภายหลัง สิสำนึกตัวเองได้น่ะเมื่อมันสายไปแล้วได้แก้บ่ได้แล้วเด้มันตายแล้ว จังซั่นแล้ว จังซั่นพวกนั้นมันหนักกว่าผมอีกเด้นะ ตะกี้คือบ่ว่าซั่นเนาะตะกี้คือว่าด่ากูอยู่ <laughs> ว่าตายแล้วแล่นมาหาแม่มึงยังก็กูนี่ตัว ก็เป็นซั่นอีหลีนี่แหล้ว มันหลายคนแล้วเด้ล่ะ ฮอดบอกชื่อพุ่นตัวเนาะ บ่ย้านแม่งเด้ยังว่า <laughs> ทั้งบอกตัวว่าผู้นั้นชื่อว่าซั่นจังซี่ผู้นั้นตายมื้อนั้นมื้อนี้ก็ยังบอกอยู่เว้ย เดาเอาดอกว่า บ่รู้หยังดอก <laughs> ว่าไปจังซั่นล่ะปากมันพาว่าซื่อ จั่งซั้น ฉะนั้นบ่มีอิหยังสู้ความจริงในปัจจุบันได้ จะไปเอาความฝันในอดีต ไปสร้างภพสร้างชาติในอนาคตนะ บ่ต่างกันเลยกับมื้อวานนี้กับมื้ออื่น ในระหว่างสิฮอดมื้ออื่นนี่กับมื้อวานกับมื้ออื่นนี่เนี่ย หาพวกเจ้าตายก่อนเฮ็ดจั่งใดนี่ แม่นบ่ล่ะ มันสิไปคิดได้เด้ ไปคิดได้บัดตายแล้ว สิเอาอิหยังมาแก้ มันตายแล้ว เหลือแต่วิบากต้องรับ เฮ็ดอันใดไว้ไป ต้องเป็นไปตามที่เจ้าของเฮ็ดไว้เด้ เพราะว่าเจ้าของบ่ทันได้สิ้น บ่ทันได้สิ้น ก็ตัณหาตัวพาไปเนาะ ความอยาก มันเป็นจั่งซั้นแหละ <coughs> สำหรับผู้ที่เขาเจ้าหลุดพ้นแล้ว จะบ่คิดหยังดอกอันนั้นนะ มันหยุด <laughs> มันว่างๆ มันว่างๆ <laughs> บอกให้ว่า บอกให้ผู้ไปสวรรค์ไปจั่งซี้ ผู้ไปนรก เปรต อสุรกาย เดรัจฉานไปจั่งซี้ ก็บอกเบิดแล้วเด้ล่ะ เพราะว่าไปตั้งไว้ในปัจจุบันนี่แหละ คือบ่อยู่ในปัจจุบันโดยบ่ต้องคิดเนาะ มันจั่งไปเลย ดับความคิด ดับความคิด อยากให้เป็นนั่นเอง อารมณ์ความรู้สึกต่างๆแหละเป็นเครื่องยืนยันว่าสิไปตกสู่ภพภูมิอันใด แต่ความคิดมันเกิดได้เสมอ แต่ว่าเฮาบ่คิดให้มันเป็นไปได้ดังใจ แต่ว่ามันรู้ขึ้นมา อยู่ซื่อๆก็คิดขึ้นมาได้เด้ บ่แม่นธรรมดาเด้ความคิดนี่เนาะ ผุดขึ้นมาเนี่ยเฮารู้ซื่อๆเด้ ผุดขึ้นมาเนี่ยเฮาก็รู้ซื่อๆว่ามันคิดไป แต่ว่าเฮาบ่อยากให้มันเป็นไปดังนั้น ดังนั้น ดังนั้น คือรู้น่ะ คือที่ฝึกทุกคนให้ทรงฌานอยู่เนี่ย ทรงฌาน เพื่อหยัง เพื่อสิให้ชินในการบ่ออกคิด เรื่องอยากให้ผู้นั้นเป็นจั่งซั้น อยากให้ผู้นี้เป็นจั่งซี้ หรือเรื่องหนวกหูอยากไล่ให้เกิดมีอารมณ์ความบ่พอใจเกิดขึ้น หรือพอใจเกิดขึ้นก็ซ่าง จึงให้ทุกคนอยากทรงฌานไว้ ฝึกในการบ่นำความคิดออกไปกับอื่นๆ จึงบอกว่าให้อยู่ในพุทโธมั่ง กับอารมณ์ กับอาการปีตินี้ เฮาย้านอาการปีตินี่หาย เฮาย้านความรู้สึกนิ่มๆนวลๆอยู่ในระหว่างเฮานี่หาย ความคิดเฮาก็กำกับด้วยการคิดถึงพุทโธนั่นเอง หมากัดกันงงเงงงงเงงอยู่ มันก็เหลียวเบิ่งก็เห็นอยู่ว่าหมากัดกัน นั่นมันคือบ่คิดไปตาม เพราะว่ามันคิดอยู่ในพุทโธ กับย้านความรู้สึกนี่มันหาย ความรู้สึกอาการปีติที่เกิดขึ้นกับกายนี่ จึงมีการฝึกแบบนี้ไปซะก่อน แล้วมันสิหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นให้เฮาเห็นเอง แล้วมันสิละเองของมันดอก เนี่ย บ่ต้องไปบอกมันละ มันละเอง มันชินกับสิ่งเหล่านี้ไปแล้ว มันสิละของมันเอง อันคำว่าละมั่ง ตัดมั่ง ดับมั่ง หยุดมั่ง นั่นน่ะ เป็นคำเว้าสื่อสารให้เข้าใจกันซื่อๆ ผู้เป็นเองนั่นน่ะ มันละเองแล้ว มันละแล้ว บ่ได้บอกว่าละ บ่ได้บอกว่าตัด อันนั้นเป็นแค่คำพูด แต่ความจริงน่ะมันละแล้ว นะ คือเฮายินเสียงหมานี่นั่น ถ้าคิดไปมันเห่าแม่งหยังว่ากูอยากไล่เด้ แต่ว่าเด้ แม่นบ่ ถ้าบ่คิดไปเด้ มันก็เห่าอยู่ของมันนั้น ก็ฮู้อยู่เด้ว่าหมาเห่า นี่ พอเข้าใจบ่วะ และให้มันเข้าใจจังซี่แล้ว เข้าใจแล้วได้แนวทางแล้วฮู้จักแล้วจึงพยายามควบคุมความคิดให้อยู่คำว่าพุทโธความรู้สึกให้อยู่ในอาการนี้อาการปีตินี้ทรงฌานนี้ เอาปีติน่ะเป็นเครื่องยืนยันว่าเป็นผู้อยู่ในฌานนั่นเอง หมาเห่านี่เฮาบ่ได้อยากไล่มันเด้ล่ะเฮาบ่ได้ถามหาเด้เห่าแมงหยังก็บ่ได้ว่าก็ฮู้อยู่เด้ว่าหมาเห่า แม่นบ่ล่ะบาดนี้ ก็แบบนี้นึง สิไปอีหยังกับอยู่ในจินตนาการของความฝัน นั่นอันนึงก็คือความฝันด้วยกัน <laughs> นั่นเจ้าคุณเฉยก็อยู่ในความฝัน จินตนาการไปทางหน้าโอ้ยสิไปเป็นพระผู้สร้างทางใดอีกสุสิสร้างไปไส สร้างบุญสร้างบารมีนี่สุสิสร้าง ไปอรหันต์ศาสนาพุ่นบ่ สุสิสร้างไปนิพพานศาสนาบ่แม่นบ่ คือว่าเอาศาสตร์นี้ถ้าตัวนี้บ่ได้แล้วศาสนาเฮ็ดจังได๋สิได้ ขออิหยังพบเมืองแก้วขอให้แคล้วบ่วงมารขอให้พบภาษีอานอนาคตการโน่นเทินนะ สิไปพบอีหยังอยู่พุ่นอีกก็คือบ่เฮ็ดเอาอยู่เดี๋ยวนี้เนาะ ศรีอริยะแปลว่าจังได๋ ศรีอริยะศรีแปลว่าศีล เนี่ยให้เป็นผู้มีศีลให้เป็นผู้มีความรักผู้อื่นเสมอตนรักตนเสมอผู้อื่นบ่ได้เบียดเบียนผู้ใดผู้หนึ่งให้เสียชีวิตและทรัพย์สินแล้วนี่เป็นศีลแล้วขึ้นชื่อว่าเป็นผู้ไม่เบียดเบียนแล้วแล้วเอิ้นว่าอริยะเมตไตรมันก็เมตตาอยู่ในเจ้าของบ่แห้งแล้วเข้าใจบ่ล่ะศรีอริยะเมตไตรเฮาเฮ็ดเอาเองก็ได้บ่หาต้องไปหาเพิ่นดอก อันนั้นมันเป็นอนาคตเด้แม่นบ่ล่ะในระหว่างกว่าเจ้าสิไปหาเพิ่นได้กว่าเจ้าสิตายไปหาเพิ่นบ่แม่นมันลงไปนรกก่อนแล้วบ่ มันค่าศูนย์อยู่นี่เนาะ เวลากับผู้นั้นผู้นี้บ่ได้ดังใจแหม ยังว่าเธอโอ้ยอายุยืนปานนั้นก็ยังว่ากูไปแมวเด้ตั้งว่า 80,000 ปีแต่กูซ้ำนี่กูก็ เบื่อหน่ายสิกินข้าวบ่แห้งแล้ว <laughs> เนาะ 80,000 ปีก็เป็นอยู่จังซี่สิเอาอยู่บ่ จักหน่อยก็ดำนาจักหน่อยก็เกี่ยวข้าวจักหน่อยก็ดำ <laughs> ก็เกี่ยวข้าวอยู่นี่เนาะ จักหน่อยเพิ่นก็ป่วยให้ไปเฝ้าผู้นี้ก็ป่วยให้ไปเบิ่งอยู่พอส่ำนี้ แล่นไปพุ่นแล่นไปพี่อยู่โอ้ยโดนปานบ่เอาแมงเด้ว่ะ <laughs> ปานนั้นยังอยากอายุยืนหมื่นๆปีอยู่ <laughs> อยากยืนอยู่บ่ เจ้าก็เบิ่งแหน่ตะ100 ปีนึงก็ข้างบ่ำงักๆๆๆไปแล้ว <laughs> อยู่ใส่รถเข็นเอียงข้างซ้ายเอียงข้างขวาอยู่โซ่ไปเซ่มาอยู่ กินข้าวเอาเองก็ยังบ่ได้เนาะ ทั้งพวกยัดยังนั่นใส่หูดังเจาะคอพุ่นน่ะเอาอยู่บ่เอาจัก 3,000 ปีพุ่นโลดไป เบิ่งดูสิอยากได้หลายปานใดอายุนั่น <laughs> ก็ให้อยู่ในความจริงนี่จริงนี่ จริงตอนนี้กำลังคิดเรื่องใดหยุดเถอะแม่เนี่ยพุทโธเถอะแม่ อยู่ในความอันนี้นะ นี่แหละจังว่า เป็นของที่ทำได้ง่ายๆ แต่ว่าคนบ่อยากทำ บ่อยากเฮ็ด แค่นึกพุทโธ กับจับความรู้สึกในอาการปีตินี่ให้มันได้ นี่มันก็ดับของมันเอง อยู่ในตัวของมันแล้วเด้ บ่คิดออกไปแล้ว อารมณ์ความรู้สึกในความอยากได้ดังใจ ในมีความพอใจและบ่พอใจ มันก็ดับลงในขณะนี้ ขณะที่เฮาทำแล้ว นี่อยู่เท่านี้หนึ่ง บ่ต้องไปสร้างบารมีเพื่อว่าสิไปเป็นอรหันต์ในชาติหน้าดอก มันบ่ฮอด มันสิลงนรกก่อน <laughs> จักว่ามันต้องมีล่ะ ก่อนสิตายสิไปฮอดพุ้นล่ะ ตั้งแต่มื้อเดียวนี่ก็พอแฮงแล้ว ความเกิดความดับของความคิดคนเนาะ ความรู้สึกต่างๆก็เกิดดับเกิดดับ นั่นแหละภพชาติ ภพชาติ ภพชาติอยู่หั่นแล้ว ดับ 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 เกิด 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 ดับ ดับ เพียงแต่ว่าบ่ทันได้ใจขาดออกในอารมณ์นั้นซื่อๆเด้ ถ้ามันใจขาดออกมันไปเลยเด้ คืออธิบายเรื่องแรก มื้อนี้ก่อนสินอนนี่ หรือนอนลงไปแล้วก็คิดเรื่องว่าสิไปหาบักนั่น พากันไปเบิ่งงานกันหน้า ถ้ามันบ่ตายมันก็ไปหาบักนั่นอีหลี แล้วก็ไปเบิ่งงานนำกันอีหลีเนาะ แต่เสือกมันตายเด้ซั่น มันก็ไปหาบักนั่นอยู่ แต่ว่าอารมณ์ตัวนี้สิต่างหากเด้บัด อารมณ์โลภหรืออารมณ์ใดนี่ไปนี่หลงนี่ นั่นละ มันจะไปตามนั้น <laughs> อารมณ์ไปตามอารมณ์เด้บัดนี้ ตัวเป็นภพ อันนั้นภพหยัง กามภพ รูปภพ หรืออรูปภพนั่นแหละ หรือสิเป็นนิรยคติภพ คือคิดไว้จะฆ่าเขานั่นแหละ สูนอยู่หามีดหาปืนเอาไว้แล้ว กูจะเอามึงคักๆ กูสิฟันนิ้วมือมึง กูสิฟันขามึงขาดออก กูสิหักแข้วมึงอยู่พอส่ำนั้นเนาะ มันสูนเด้นั่นน่ะ ผู้ใดก็เคยสูนตัวเวลาคิดมาแหม เนาะ หัวใจเต้นแฮงๆเด้เนาะ มันสูน จักว่า <laughs> ถ้ามันตายในตอนนั้น ไปนรกเลยเด้ อันนั้นน่ะ นั่นแหละ เป็นจั่งซั้น ถ้ามันบ่ตายเด้ มันก็ไปจอบเอาบักนั่นแหละ แต่ว่าบักนั่นสิมาตามแผนที่คิดไปบ่นี่ต่างหาก แต่ว่านี่ไม่เที่ยง อยากว่าละ <laughs> แต่แผนที่วางไว้ก็ยังจักสิฆ่าได้บ่ได้ตามนั้น แต่ว่าอารมณ์เจ้าของมันเป็นแล้วนะครับ เศร้าเนี่ย ถ้าเฮาฮู้ขนาดนี้แล้ว เฮาคือบ่มาเฮ็ดเอาเนาะ หรือพวกยังรู้ทั้งหลายแหล่นั่น คือบ่ยังรู้ว่ากูสินิพพานได้ชาตินี้บ่นอเนาะ ว่าจะได้ กำหนดเอาเองตัวสิ ผู้ใดมากำหนดให้ สิไปเป็นพระผู้สร้าง สร้างไปไสอีก สร้างบุญไว้หลายๆ แล้วสร้างไปเกิดใหม่บ่เนาะ แม่นบ่ เจ้าสิสร้างไปเกิดเป็นหยัง <laughs> มันก็คิดเอาอยากเป็นเทวดา หรือว่าผู้ใดก็เลย อารมณ์เจ้าสิเป็นได้บ่ล่ะ ก่อนเจ้าสิตาย นั่นแหละ เอา พอ
สาธุ